ทุกท่านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ Toy Kuwan พยายามถ่ายให้มากที่สุด เพื่อเก็บไว้เป็นลง Facebook ลง Facebook ของสมาคม แล้วก็ลง YouTube เวลาผ่านไปเราก็จะรู้ว่างานที่เราจัดเป็นแบบไหน พี่น้องครับวันนี้เรามาเจอผู้ที่รักสุขภาพมากเลยไม่ไม่ธรรมดาเลยครับ พี่น้องดูแต่ละท่าน เจ็ดสิบ หกสิบ กว่าขึ้นทั้งนั้นเลย มาจากไหนพี่น้อง
ยังแจ๋ว
มาจากทั่วทุกมุมของประเทศไทยเลยนะครับอ้าวผมขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนี้เลยครับ ชื่ออะไรล่ะครับ
นี่บุญสืบครับ
บุญเสก บุญเสกมาจากไหนจังหวัดไหนครับ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ครับพี่น้องโอ้โหพี่บุญเสกมาจากนครสวรรค์ท่านต่อไปครับผม
สมบูรณ์ครับ
มาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อนครสวรรค์ครับท่านนี้แหละอายุเท่าไหร่นะครับพี่สมบูรณ์
หกสิบเจ็ดแล้วครับ
อ่านี่หกสิบเจ็ดแล้วท่านนี้แหละครับ
ครับ สุจินต์จันทร์สุดครับ
ครับ
มาจากอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
โอ้มาจากนครสวรรค์มาจากด้วย
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามมาด้วยกันหรือเปล่าครับ
มาด้วยกัน
โอ้โหพี่น้องอันนี้กลุ่มนี้มาจากนครสวรรค์อ้าวท่านนี้แหละครับ
ชัยวัฒน์ครับมาจากเพชรบูรณ์ครับ
โอ้มาจากเพชรบูรณ์
สิบเจ็ดครับ
พี่น้องดูดูแต่ละคนนะครับ ดูอายุดูหุ่นนี่รู้เลยว่าต้องมีการฝึกฝนอ่าเรื่องออกกำลังกายอย่างขันแข็งจริง ๆ ถึงได้หุ่นขนาดนี้นะครับ <laughs> พี่น้องดูนี่ดูหุ่นก็รู้แล้วว่าผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักเลยเอาต่อไปครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะทีติมาจากเมืองมาจากกาญจนบุรีค่ะ
นี่ครับมาจากกาญจนบุรีนะครับอายุเท่าไหร่ครับนี่
สิบเจ็ดแล้วค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องดูมีแต่เกือบเจ็ดสิบทั้งนั้นแหละที่นี้ท่านนี้แหละครับ
นิจรีตาเดชาค่ะ มาจากกาญจนบุรี
อันนี้กาญจนบุรีอันนี้แหละครับ
สวัสดีค่ะ อนงคำเหลืองค่ะ อายุ หกสิบสี่ ปีมาจากแพร่ค่ะ
โอ้โห มาจากแพร่ก็มีครับ ครับ
ชลบุรี
โอ้เอาเอามาจากชลบุรีตามเลยครับ ขออนุญาตเปิดแมสหน่อยอยากรู้ว่าดูพี่น้องดูครับนี่ เห็นแต่ละคนหุ่นก็รู้แล้วครับนี่อ้าวผมขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนี้ก่อนมาจากไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีครับพี่น้องดูดูหุ่นก็รู้แล้วดูหุ่นนักวิ่งครับนี่นี่โอ้อันนี้แหละครับท่านนี้แหละครับ
มาจากแพร่ครับ
มาจากแพร่ทราบว่าเป็นทหารเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูก็รู้แล้วครับ ดูหุ่นดูสวดทรงก็รู้เลยถึงความแข็งแรง
นิครอมตะนคร
ดูก็รู้เลยครับนี่เออโอ้โหพี่น้องมาจากแพร่
อยู่อยู่
ชลบุรี
อยู่
กาญ
บางแสน
โอ้โหมาทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยเลย อันนี้คือคืนนี้พักที่นี้หรือเปล่าครับ
พักที่
พักที่นี่โอ้
เต็นท์ที่นี่นี่เนี่ยกางเต็นท์
ผมเข้าใจว่าเมื่อคืนนี้พี่มากางเต็นท์ที่นี่ใช่ไหม
ตอนแรกจะมากางเต็นท์ที่นี่วังเวงเลยไปนอนนอก
แล้วคืนนี้พักที่นี่หรือเปล่าครับ คืนนี้คืนนี้กลางคืนนี้คืนนี้
รีสอร์ท
โอ้คนที่รีสอร์ท
ก็รับดีมากครับท่านนายกก็รับดีมาก
โอเคขอบพระคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย อาศัยทีมงานครับ อาศัยทีมงานตัวผมเองก็ส่วนประกอบเพราะว่าเรื่องงานวิ่งผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ้าวพี่เฮียนพี่เฮียนนิตยาในฐานะที่เป็นคณะกรรมการมีความรู้สึกยังไง ถอดแมสหน่อยไหมเอ๊ะถอดแมสโชว์หน่อย
ก็ดีใจด้วยที่
มีนักวิ่งมาสมัครทั่ว
วิ่งมาสมัครเยอะแยะทั่วประเทศ
โอ้ อ้าวพี่เฮียนอ้าวพี่เฮียนอ้าวพี่เบายังไม่สัมภาษณ์เลย วันนี้พี่เบาทำงานขมักเขม้นขยันขันแข็งมากเลยพี่เบา
วันนี้ ผมดีใจมากเลย ดีใจแทนนายกแล้วก็เนี่ยผอกับพี่คนเนี้ยยังหาว่าผมเป็นนายกของที่นี่
เข้าใจว่าไม่ได้หาแล้วเขาเข้าใจว่าพี่เบา
เออ เขาเข้าใจผิดครับแต่จริง
ครับแม่
ๆ แล้ว หุ่นมันให้หรือว่ายังไงครับผมยังข้องใจอยู่
อะไรคน
นั่นนะพี่พี่มา พี่ผู้หญิงนั่นน่ะมามา
มีใครจะสัมภาษณ์ไหมครับโอ้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วมีใครจะสัมภาษณ์ไหมครับถ้าท่านใดจะสัมภาษณ์บอกได้นะครับโอ้
เดี๋ยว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 ท่านนายกเนี่ย มาครับ
เรานั้นพูดเก่งแล้วไม่บอกไม่ดี
พี่น้องต่อแล้วนะครับพี่น้องตามเลยนะครับนี่วันนี้คณะกรรมการเข้มข้นพี่โตแล้วก็พี่ดินทั้งคู่เป็นคณะกรรมการของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามผมขออนุญาตถามหน่อยว่าเห็น นักวิ่งมาเยอะมีความรู้สึกยังไงครับเอาพี่ดินก่อน
อ่าให้
สวัสดีครับอ่ารู้สึกดีใจมากเลยนะครับ นานๆจะมีครั้งหนึ่งนะครับ สมาคมของเรา วันนี้รู้สึกโอ้โหนักวิ่งมากันเยอะแยะรู้สึกดีใจกับ
เยอะมากเยอะเยอะ
คณะกรรมการทุกท่านครับ
ครับอ้าวพี่โตว่าไงพี่โต
อ่าสวัสดีครับนี่ผมก็อยู่ในคณะกรรมการเหมือนดินเขา
ครับ
อ่าก็วันนี้ โครงการวิ่งวันนี้รู้สึกจะเป็นอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบแปดอ่าพรุ่งนี้เริ่มวิ่งแล้วแต่ว่าคณะกรรมการต้องมาต้อนรับเพราะว่า แขกเหยื่อมาเยอะเลยแล้วเขามาสมัครวิ่งเผื่อจะได้เตรียมอ่าเผื่อจะได้
ดูแลเขาอ่ามาช่วยกันดูแลครับ
เผื่อจะได้เตรียมเตรียมงานเตรียมการช่วยมาดูแล
ครับ
แล้วก็
ทั่วประเทศไทย
มาทั่วทั่วประเทศไทยรู้สึกจะทั่วประเทศไทย
ครับ
ทั่วประเทศไทย
อ้าวพี่โตกับพี่ดินรู้สึกรู้สึกดีใจอบอุ่นมากเลย
ก็งานนี้ดีใจมากโดยที่เห็น เยอะแยะเลยวันนี้
ครับผมอ้าว
ครับพรุ่งนี้ประมาณสักตีสี่ตีห้าก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วนักวิ่งก็เริ่มออกแล้ว
ครับผมขออนุญาตครับผมขออนุญาตจบคลิปนี้ครับผม